สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาพบกับแก้วสุพันกันอีกแล้วนะคะ แก้วสุพันผู้หญิงเล่นบอนไซแก้วบอนไซ on the rock นะคะ
ขึ้นมือ ขึ้นมือ
ต้นนี้นะคะเท่าที่เห็นนะคะ
หนึ่งสองสาม
นี่คือมะเฟืองค่ะ เป็นมะเฟืองเวียดนามนะคะ วันนี้พี่แก้ว จะต้องมีการทดกิ่งเนาะเนื่องจากว่าเป็นมะเฟืองที่พี่แก้วจับเกาะหินไว้นะจ๊ะเมื่อประมาณอ้อก่อนปีใหม่ อันนี้จำ
เห็นไกลๆไหม
จำเดือนไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะคือลักษณะคือจะต้องมีการตัดกิ่งทิ้งนะคะ วิธีการก็คือจะตัดกิ่งทิ้งมันก็น่าเสียดายอะเนาะแล้วช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะจ๊ะพวกเราก็เลยต้องมีวิธีการตอนนะคะ การตอนหลายๆคนก็มีเครื่องมือในการ ในการปอกเปลือกนะคะ แต่พี่แก้วใช้กรรไกรอันเดียวนี่แหละค่ะควั่นเสร็จแล้วก็ปอกออกอย่างที่เห็นนะจ๊ะแล้วก็เสร็จแล้วขูดค่ะขูดเนื้อเยื่อเจริญให้เอามากองกันข้างบนนะคะ
กล้องเข้ามาใกล้ๆโฟกัสอยู่
ตรงนี้คือถือถือว่าเป็นส่วนข้างบน นะคะ ใครใช้อะไรพี่แก้วไม่ทราบนะคะ แต่พี่แก้วใช้ถุงพลาสติกมาตลอดชีวิตการเล่นบอนไซ <laughs> คือด้วยความที่ว่า คือมันหาง่ายอะค่ะทุกคนนะ แล้วก็ มันสามารถ เลือกขนาดได้ด้วยนะคะ คือถ้าเล็กก็ก็ตัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าตุ้มเล็กเนาะอ่าทำแบบไหนคะ พี่แก้วจะทำแบบนี้นะคะ ใช้ถุงพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ทำไมต้องมัดแบบนี้นะคะ หลายๆคนเขาบอกว่าก็เอาเอ่อขุยมะพร้าวแล้วยัดเข้าไปแล้วก็เอ่อเป็นถุงๆแล้วก็ตัดสิอ่าไม่ได้ค่ะ พี่แก้วใช้วิธีในการนี้นะคะ เพราะว่า วิธีการตอนแบบนี้นะคะ จะทำให้รากนะคะ มีโอกาสที่จะแทงมาได้รอบๆ เห็นไหมคะ พี่แก้วมัดมันเป็นลักษณะเหมือนกระโปรงนะคะ มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ได้ง่าย แต่ว่า สำหรับคนเล่นบอนไซอย่างเราอ่ะ เราอยากได้รากที่รอบนะคะ ถ้าเราอยากได้รากที่รอบเราต้องแบบนี้ค่ะนะคะ ตอนนี้ใช้นะคะ เค
อ่าหนึ่งสองสาม
ยู Loose นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็น เป็นน้ำนะคะ แล้วก็เออต้นอันนี้คือบอนไซบ้านมด ต้องกราบขอบพระคุณน้องมดไปด้วยนะขณะนี้นะคะ ทาส่วนข้างบนนะคะ พี่แก้วใช้ตอนมะขามมันออกดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็นั่น อ่ะ ขุยมะพร้าวนะคะ เราไม่แฉะเกินไป แต่ไม่แห้งเกินไป หมาดๆนะคะ หมาดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุง
เมื่อกี้เราใส่แล้วใช่ไหม
สังเกตดูวิธีการยัดเข้าไปนะคะ
ไม่ถ่ายแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่แล้ว
เห็นไหมคะว่า รัศมีรอบรอบกิ่งนะคะ รัศมีรอบรอบกิ่งนั่นคืออ่าทางเดินของของ รากที่เขาจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่แก้วจะต้องมาตัดถุงพลาสติกแล้วก็ทำแบบนี้เห็นไหมคะว่า เขาจะมีรัศมีรอบกิ่ง โดยทั่วไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาแตกมาเขาก็จะแตกสม่ำเสมอแล้วก็รากรอบนั่นเอง นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนิดนึงนะคะ ยอมเอ่อวุ่นวายนิดนึงนะคะ ก็ก็ก็จะได้ แต่ถ้าใครที่ทำจำนวนนะคะ ก็ก็แล้วแต่นะจ๊ะ แต่พี่แก้วไม่ได้ทำจำนวน <laughs> มันมีอยู่ประมาณ ห้าหกกิ่งมั้ง นะคะ ก็อ่าเนี่ยค่ะ ก็ลักษณะก็คือการ เวลาเรายัดขุยมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เราได้รัศมีรอบรอบกิ่งแบบนี้นะคะ มันจะทำให้รากแทงมาได้ นึกถึงการวาดรูปพระอาทิตย์อะค่ะ คุณก็จะได้รัศมีของพระอาทิตย์ นะคะ อันนี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตอนก่อนตัดนะคะ เป็นวิธีที่ยั่งยืนนะคะ เป็นวิธีที่พี่แก้วทำแบบยั่งยืนเลย เดี๋ยวค่อยตัด มีความสุขกับการทำไมทุกคนนะ บ๊ายบาย